อ่ะ
ว้าว
ค่ะไม่เหมือนแน่นอน ไม่มีใครจำได้ เฮ้ยแต่เสื้อตัวนี้เหมาะกับปังนะน่ารักดีใช่เยอะเลยเฮ้ยเดฟไปใส่มาก็น่ารักดีติดใจอยู่นะเนี่ย แสบแก้วหูมาก อ้าวนั่นไม่ใช่รถเรา
มีคนกินข้าว
มัน2,500หมอก็ชุบให้
ดันร่มให้
อ๋อเหนือพี่ชัยบอกว่าพี่ไก่บอกว่าถ้าแทงเล่นๆได้
อ๋อไปทำอะไรต่ออ่ะ
นั่นน่ะสิทำไม
นั่นน่ะสิทำไม
ปีเตอร์เดี๋ยวเสร็จ
ขึ้นมานี่สิเราอ่ะไอหัวม่วง
โอ้ใช่แดนไปทำหมูกับหนูเดี๋ยวนี้เลยหนูอยากได้
เราไปคุยกันที่บางนาก่อนไหม
ฮัลโหล
ครับ
ยังไงสิเราอ่ะ
ยังไงคืออะไร
กับหัวเขียวนี่ยังไงสิ
ผมรักเมลอนคนเดียวครับ
ว้าว
พี่เราบอกว่าน้องสาว พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ ท้าทายจังคนเนี้ย
เดี๋ยวพี่เราบอกว่าน้องสาวพี่รักเรานะ
ผมก็รักน้องสาวพี่ ที่ชื่อเมลอน
ไม่คือจะบอกว่า มันรักเราอ่ะถ้าสมมติว่าพี่ไม่ได้ว่าอะไรนะไม่ได้แบบบังคับถ้าสมมติว่าทั้งสองคนอ่ะไม่รักกันแล้วก็ถึงเวลานั้นก็ให้พูดกันตรง
ๆได้เลย
อย่าไปทำแบบใครบางคนที่แบบมีเยอะๆอย่างเงี้ยมันไม่เท่หรอก เข้าใจเปล่าก็ล่อยกระหลิบอ่ะก็ล่อยกระหลิบมันไม่มีใครว่าแต่อย่าถึงขั้นที่จะแบบมีสองสามอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหม
ครับ
เออไป
อันนี้คือเหมือนใครเหรอครับที่ คนเหมือนใครนี่คือใครเนี่ย
ไม่เหรอตอนนี้เขากลับตัวเป็นคนดีแล้วนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
ตกใจไงนึกว่ามีใครแต่ไม่มีเนาะ
ไม่มี คิดมาก
ครับ ขอบคุณครับ
PS กำลังประชุมครับแต่ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าเขาประชุมอะไรแต่ไปไม่ได้
ไปเลยไปสืบเลย
ไม่ได้ทำยังไงก็
ไปปลอมตัวดิปลอมตัวใส่เสื้อ KS แล้วก็ไปเลย
ปลอมตัวเสื้อ KS
เราใส่ได้ปะ
เราใส่ได้เราเป็นสภา
เราใส่ได้หมดอ่ะ
เออว่ะ
แต่ว่าพอใส่ไปแล้วอย่าทำให้แก๊งเขามีปัญหาเท่านั้นเอง
ใช่
แต่ใส่ไปแล้วเขาจะไม่รู้จริงๆหรอ
แป๊บเลยเดี๋ยวน้องไปใส่แป๊บ เออ ได้ไหม ได้ปะ ไม่ได้ ไม่เข้า สักครู่ เฮ้ยอย่างนี้เราจะใส่ของใครก็ได้ดิเยโด โคตรเท่ สภาปลอมตัวก็ไปฟัง อ่ะ
ว้าว
ค่ะไม่เหมือนแน่นอน ไม่มีใครจำได้
ลุงไม่ได้ดูใน
เฮ้ย
ไงจำได้ไหม
มาแล้ว
จำได้ไหม
มาแล้ว
เอด้าเองค่ะ
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับเอด้าเองครับ
ขอ
เหมาะสมกับเป็นซอจริง
ๆอะไรนะ
แต่ทำไม
คำถามคือ ใส่ป้ายสภา
กด F2 ออก
ขอค็อกเทลแก้ดูฮะ
เฮ้ยเอาได้ด้วย
ไอ้มักกี้ขอเลสหน่อยขอเลสมักกี้ขอเลสหน่อยมักกี้
ก็สี่ฮะ
ทำไมมันดูมันก็ยังดูเป็นฮาเดสอยู่วะ
ผมเป็นเด็กโตซุนุครับ
มักกี้วางหน่อยมักกี้วางลูกให้หน่อย เดี๋ยว
ตอนนี้
เดี๋ยวไปใส่ใหม่
เข้า KS เป็นที่เรียบร้อย
จ้ะ
ที่เป็นซอ
จ้ะ นี่เท่ๆคูคู คืออ้าวไม่มีตังค์ หมด งั้นผมขออนุญาตไปฟังเลยนะคะผมว่าผมปลอมตัว แบบนี้เนียนเนียนยังไงก็เนียนเอ้ยเอด้าผมยาวใช่ไหม
แล้วประเด็นคือเอด้าเขาอยู่ตรงนั้น
เข้าไปเขาก็ถามแหละแล้วก็เข้าไปเลย
ตัวเอง กระจิตนึงอ่ะ
ก็เขาบอกว่าอะไรประชุม KS อ่ะผมก็เลยใส่ชุด KS มาประชุมได้ป่ะ
บอกเขาไปเลยเป็นซอ KS มีอะไรไหมนี่
ดู
ใส่ม่วงไปเข้าไปเลย เออใส่ม่วง ได้ป่ะได้ป่ะ หูแมวหูแมว ถอดรองเท้าด้วย
นนท์เดี๋ยวพี่ลองถามจีเนลให้เห็นปะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เอาคำตอบให้ว่าเหลือเท่าไหร่ อ่าฮะ มีอะไรปะใครมีอะไรเสนอไหม
พ่อพาโบ
ของปังที่จ่ายไปแล้ว เอ้ยที่จ่ายไปแล้วเต็มเดือน
อ่ะของปังไม่เป็นไรของปังก็ไปเก็บครับเอาของปัง
ขออย่าทุกคนอย่า spoil นะครับอยากรู้ว่าเขาจะรู้
ครับ
เออว่า
ก็คือพ่อพาโบเสียตังค์จบ story ไปให้2 ล้านใช่ไหม
อ่าฮะ
เสียตังค์จบ story 2 ล้าน
2 ล้านนั้นแกอยากได้รถถูกต้องป่ะ
ใช่ใช่
ก็เลยคิดว่าจะซื้อ เอเมรัตให้
A few moments later.
มันก็เริ่มเก็บใหม่เลย
โอเคได้งั้นตามนั้น
อยู่โรงพยาบาลครับ ประมาณ700กว่าคนครับ
พอฟังแค่นี้พอ ไม่มีอะไรหรอก เอาแบบเท่ๆป่ะ พี่ครับผมไม่โดนจับได้ครับ เดี๋ยวหนูขอไปแบบฮาๆแป๊บนึงนะเมื่อกี้เขาไม่รู้อันนี้หนูจะไปแบบเปิดตัวละ
ฐานะซ้อเหรอ
แล้วเมื่อกี้ไปเขาคิดว่าหนูเป็นใคร
ไม่เขาไม่รู้เลยนะ
ไม่ถามเลยเหรอว่าหนูเป็นใคร
ไปเปิดตัวในฐานะคน
สวัสดีครับมาประชุมแล้วครับ
ร้านเดียวที่ต้องแต่ง
ก็ขาดอีกร้านเดียว
อะไรเนี่ย
มาประชุมไงมาประชุม
อันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอ้วนสวัสดีฮะเป็นไงได้แต่งตัวเป็นไงแก๊งไหมเด็กเมกาไหมเมกา
ใครเด็กเมกา
วะ เมกาครับใช่ ได้ครับได้
แม่กินขี้มูกเล่นเหรอ
ได้เล่นกันแบบได้
คุณอาเดสจะไปเต้นอาราบิกแถวสวนลุมอะฮะ
วันหนึ่งคุณไม่จิกกัดเดทมันจะเป็นอะไรไหม ถามจริง
เสร็จแล้วครับคุณหมอ
มาแล้วครับมาแล้ว
คุณหมอครับหายแล้วครับ หนูจะไปกระทืบคนต่อเอาหนูลงหน่อย
ผมไม่มีเสียงแล้วครับไปแล้ว
แม่งว่าเป็นครูพละบ้างไปเต้นอาราบิกบ้างดูแต่ละคนเหนือเชื่อว่ะ นี่ครับเดทโดนกันแกล้ง เดทโดนกันแกล้งเขา โอ้โหฟุ้งฟิ้งมาก โอ้โหฟุ้งฟิ้งมาก เรานี่ฟุ้งฟิ้งมาก เอ้ยแต่เสื้อตัวนี้เหมาะกับปังนะน่ารักดี แต่อันนี้ก็น่ารักดีนะปัง
หรอเสื้อตัวนี้นะ
ใช่ ตัวนั้นมันดูโค้งๆไปหน่อยอันนี้น่ารักดี
ตัวนั้นดูตัวโค้งอันนี้จะดูตัวเล็กลงหน่อย
ใช่เยอะเลยเฮ้ยเดฟไปใส่มาก็น่ารักดีติดใจอยู่นะเนี่ย
ต้องมาใส่แล้วมั้งต้องลาออกสภามาใส่แล้วแหละ
เดี๋ยวจะไม่มีตังค์กินข้าวนะถ้าออกไปเนี่ยดูทรง ช่วงนี้แม่บ้านเคสคุยกันบ่อย
น่ารักจังเลยอ่ะ เอาอันนี้ดีกว่า <laughs> ไม่เข้ากับปังเลยอ่ะ มันเข้ากับปังไหมอ่ะเอาใหม่ เอาใหม่ไหม รองเท้าพี่หาด รองเท้าพี่หาดอ่ะ โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่น่าใช่ทาง ไม่น่าใช่ทางของปังจริงๆโอ้ มันน่ารักเกินไปอ่ะ มันไม่เข้าเลยอ่ะเอาจริง ชุดพร้อมบวกมากผ้าใบสีชมพูค่ะน่ารัก โอ้ยใส่เอาที่มันได้เปรียบในการตีดีกว่า สวยๆใส่อย่างนี้ก็สวยอยู่ ดูสูงดีนางแบบไม่ไหว นอน
ทำอะไรอยู่ครับ
วัน
นี้ถุงข้าวมานี่
มาใช่
พี่แดง
ไอเสียเจอแล้ว
ใส่บินทิกหน่อย
พี่ขนมปัง
สวัสดีจีเนล คิดถึงเหมือนกัน แต่ดูไปดูมาก็สวยดีนะชุดนี้เนี่ย <laughs> ดูไปดูมาก็สวยอยู่นะ ชอบอ่ะเขาชอบใส่ส้นสูงจังเลยอ่ะใส่ส้นสูงแล้วเท้ามันสวยเนาะคุณดูว่าไหม
อันนี้พี่ขนมปังทำอะไรอยู่คะ
เอากำลังจะไปบางนาไปรื้อฟื้นความจำคุณแซมบ้านอ่ะ
อ๋อ
ไปปะ
ไปมาแล้วค่ะ
อ๋อปากำลังจะไปเนี่ยแหละดูขายาวใช่สวยดีเพราะว่าปาจะใส่ส้นสูงเลยละใส่ตลอดเลยใช่ไหมเจออยู่กับพี่หาค่อยถอดเนาะอยู่กับพี่หาทีไรฉันได้เดินเท้าเปล่าตลอดเลยอะโอ้ยหายแล้วค่ะหมอ
หายแล้วค่ะหมอ
โอเค
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับ
ถ้าเรายืนแบบนี้ตลอดก็น่าจะสวยดีนะ
โอ้ย
เนี่ยยืนอย่างนี้ตลอดไปเลย
ผมเด็กบึงนาครับอยู่ KK Town บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆแต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนา